เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะ ที่สามารถใช้เทคโนโลยีมาปรับใช้ในการทำการเกษตรนะคะ ให้มันง่ายขึ้น ผลผลิตดีขึ้น แก้ปัญหาผลผลิตในหน้าแล้งเป็นอย่างดี โดยมีการน้อมนำหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริมาใช้ที่จิมมี่ฟาร์มที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
การวางผังและการจัดการฟาร์มครอบคลุมการใช้งาน ทั้งแปลงปลูกมะม่วง ปลูกมะพร้าว ปลูกมะเขือเทศ ปลูกผักสลัด ปลูกข้าว เลี้ยงกุ้ง การขุดบ่อน้ำ เป็นการเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ตามแนวพระราชดำริ ที่จิมมี่ฟาร์มน้อมนำหลักการเหล่านี้มาปรับใช้ตามความฝันที่ไม่ต้องรอเกษียณ
เกิดจากการที่ว่าเราสองคนเนี่ยมีความคิดที่คล้ายๆกันก็คือหนึ่งเราสองคนเนี่ยเป็นคนชอบเที่ยวชอบธรรมชาติชอบปลูกต้นไม้แล้วก็มีความฝันเหมือนกันว่าเราอยากจะมาทำเกษตรใช้ชีวิตแบบ slow life อะไรประมาณนี้ก็เลยคิดว่าโอเคเรา มีแผนการในอนาคตแล้วเราไม่ต้องรอถึงเกษียณเลยเราก็เริ่มลงมือทำเลยปักหลักเลยว่าโอเคในพื้นที่แห่งเนี้ยเราอยากทำอะไรตั้งใจจะทำอะไรบ้างเขียนอยู่ในกระดาษให้เรียบร้อยเลยว่าเราอยากให้พื้นที่แห่งเนี้ยเป็นแบบไหนบ้าง แล้วก็เริ่มลงมือทำเลย
ความท้าทายคือได้ลองผิดลองถูกจนประสบความสำเร็จ และสามารถนำจิมมี่ฟาร์มไปต่อยอด กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ สามารถร่นระยะเวลา ความสำเร็จของผู้ที่มาศึกษา และเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี
อันนี้จำเป็นมากเลยครับเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราแบบเดิมๆนะฮะเราก็ไม่สามารถคืออาจจะเดาได้เรื่องของดินฟ้าอากาศแต่ถ้าเกิดเราสามารถเจาะลึกไปมากกว่านั้นก็คือในเรื่องของความชื้นในดินความชื้นอากาศอุณหภูมิภายนอกหรือแสงพวกนี้จะเป็นข้อมูล Data ที่สามารถประมวลได้ในเรื่องของการปลูกพืชอย่างเช่นว่ากรณีเราปลูกมะเขือเทศอย่างเงี้ยเขา ไม่ชอบอากาศร้อนเขาก็ไม่ใช่ชอบแฉะมากเขาอาจจะชอบชื้นๆเราดูจากข้อมูลจาก Data แต่ละปีแต่ละเดือนว่าช่วงเดือนนี้ เขารู้สึกว่าปลูกแล้วก็ไม่งามปลูกแล้วมีปัญหาเรื่องโรคภัยเราก็มาเก็บข้อมูลสำหรับปีหน้าตัวที่จะช่วยได้เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการบริหารจัดการน้ำอันนี้สำคัญมากคือเราจะไม่ใช่ว่าลากสายยางแล้วไปฉีดใช่ไหมฮะตอนนี้เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ย ราคามันถูกลงแล้วไม่แพงเหมือนเมื่อก่อนก็คือตอนนี้ก็จะมีตัว timer ตั้งเวลานะฮะว่าโอเค เราสามารถเปิดปิดเวลา ได้สามารถสั่งงานทางมือถือได้ สามารถสมองคนมันสามารถลึกไปถึงขนาดที่ว่าโอเคในเมื่อความชื้นเนี่ยมันมีอยู่แล้ว ไม่ต้องลด เป็นลดอีกวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยเสริมให้เราทำงานง่ายขึ้น
ความเป็นไปได้ยาก แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้ เกิดการเรียนรู้สิ่งใหม่เพิ่มขึ้น แต่ไม่ได้ทิ้งสิ่งเก่าๆที่เคยชื่นชอบ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่กลายเป็นของฝาก และสื่อถึงเมืองแปดริ้วได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือหน้าปลาแห้ง
ปลาแห้งเป็นอีกผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ซึ่งสะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำแม่น้ำบางปะกง ชื่อ8ริ้วก็มาจากปลาช่อนที่อุดมสมบูรณ์ตัวใหญ่ที่เราสามารถแล่ได้ถึง8ริ้ว เราก็เลยนำมาเป็นหน้าปลาแห้ง ซึ่งเป็นเมนูโบราณที่เราอยากจะรักษาไว้ด้วย ปกติแล้วหน้าปลาแห้งเราจะทานกับ ข้าวเหนียว แล้วก็แตงโมนะคะ เราสามารถเอาปลาแห้งเนี่ยของเราที่เป็นปลาช่อนแห้งทำได้หลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผงโรยข้าวฟูริคาเกะของญี่ปุ่น หรือว่าจะเอาไปทำเป็นขนม อย่างเช่นคุกกี้หน้าปลาแห้งก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราจะรังสรรค์ของตัวนี้ของเราออกมาค่ะ จริงๆแล้วเราเป็นคนชอบหน้าปลาแห้งอยู่แล้ว บางอย่างบางครั้งเนี่ยเหมือนคนจะลืมไปว่าปลาแห้งเนี่ย จริงๆแล้วเขาอร่อยนะ เขาสามารถไปทานนะทั้งคาวทั้งหวานได้เราอยากรื้อฟื้นตรงนี้ขึ้นมาค่ะ เราก็เลยทำเป็นหน้าปลาแห้งตัวนี้ขาย
ความสำเร็จของจิมมี่ฟาร์มที่ทำเกษตรแบบใหม่ ใช้เทคโนโลยีในการบริหารงานเกษตร เพื่อค้นหาวิถีการทำงานให้เหมาะสม และสร้างผลผลิตทางการเกษตรที่ยั่งยืน ลดต้นทุนที่ไม่จำเป็น เพิ่มกำไรให้มากยิ่งขึ้น แนวความคิดนี้จะถูกต่อยอดให้จิมมี่ฟาร์มเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอย่างแท้จริง
คือเป้าหมายของเราสูงสุดเราเองเนี่ยของเราตอนนี้ก็คือเราเรียนตามตรงของเราเนี่ย ทุกก้าว step ต่างๆเราเกิดจากการวางแผนหมดทุกขั้นตอนว่าโอเคต่อไปอีกปีอีก2ปีข้างหน้า1ปีข้างหน้าเราจะต้องเป็นอะไรแล้วเราก็ก้าวไปตามอย่างนั้นสูงสุดของเราจริงๆแล้วเนี่ยบั้นปลายเราอยากให้ตรงนี้เป็นเหมือนกับ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเขาเรียกว่าเรื่องของการเรียนรู้นะครับเพราะตอนนี้เราเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะฮะก็ให้สามารถเอาคนจากภายนอกเข้ามาหรือว่า กลุ่มหน่วยงานไหนสนใจก็สามารถเรียนรู้ได้แล้วเราก็มีความฝันว่าเราอยากจะทำเป็นฟาร์มสเตย์นะครับฟาร์มสเตย์ก็คือสัก 2-3 หลังอยู่บริเวณนี้ก็สามารถจะมาพักผ่อนแล้วก็มาดูงานมาใช้ชีวิตกับเราอะไรประมาณนี้ครับผมครับก็ฝากแหล่งท่องเที่ยวก็คือที่นี่นะครับจิมมี่ฟาร์มนะครับผมอยู่ที่อำเภอคลองเขื่อนอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับที่นี่ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะครับใช้เวลาเต็มที่ก็ไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับ
ปณวัฒน์ศรีสง่าถ่ายภาพ สุนิสาสังทอง ทีมข่าว NBT ภาคกลาง รายงาน